สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลก็ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับการลงทะเบียนทั้งหมดจะมีการลงทะเบียน 3 กลุ่ม ซึ่งทั้ง 3 กลุ่มนี้จะมีระยะเวลาและขั้นตอนการลงทะเบียนที่แตกต่างกันนะคะโดยกลุ่มแรกก็เปิดให้ลงทะเบียนกันไปตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม จนถึงวันที่ 15 กันยายน ซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะคะ ส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มนี้จะลงทะเบียนหลังจากที่กลุ่มแรกได้ลงทะเบียนสำเร็จเสร็จเรียบร้อยนั่นก็คือ 15 กันยายน เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ 2 ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะเริ่มลงทะเบียนในวันที่ 16 กันยายนจนถึง 15 ตุลาคม ซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะต้องเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตัวเองณหน่วยงานที่เขากำหนด ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการออกมาประกาศแจ้งแต่อย่างใดนะคะว่าให้ไปลงทะเบียนที่ไหน แต่ถ้าหากว่าดูแล้วนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นที่ไปรษณีย์ที่ออมสินธกส.หรือว่าธนาคารกรุงไทยน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเดี๋ยวเขามีการประกาศออกมาแน่ชัดแล้วทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ส่วนกลุ่มที่ 3 นะคะ จะเป็นกลุ่มของร้านค้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางท่านภูมิธรรมก็ได้มีการออกมาแจ้งว่าจะมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนกลุ่มร้านค้าที่ต้องการเข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตในวันที่ 5 สิงหาคม แต่หลังจากนั้นนะคะก็มีการออกมาประกาศเลื่อนการแถลงลงทะเบียนสำหรับกลุ่มร้านค้าที่จะเข้าร่วมเงินดิจิตอลวอลเล็ตไปเป็นเดือนกันยายนเลยนะคะ นั่นก็คือทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้มีการออกมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการดิจิตอลวอลเล็ตออกไปก่อน เนื่องจากว่ากังวลว่าพี่น้องประชาชนจะสับสน แล้วก็ขอรอให้ประชาชนลงทะเบียนบุคคลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยทางด้านรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็มีการชี้ว่า คดีของนายเศรษฐาทวีสินไม่กระทบกับดิจิตอลวอลเล็ตแน่นอนนะคะ นั่นก็คือทางด้านนายภูมิธรรมได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่ตลาดต้นพยอมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ว่าทางกระทรวงพาณิชย์ขอเลื่อนแถลงวิธีการลงทะเบียนร้านค้าออกไปก่อนเป็นเดือนกันยายนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสับสนนั่นเอง ส่วนการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วก็ช่องทางอื่นๆที่ภาครัฐกำหนดไว้นะคะ ก็จัดการให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งการเตรียมร้านค้าเป็นภารกิจของกระทรวงพาณิชย์ และได้เตรียมการมาอย่างต่อเนื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะเลื่อนออกไปก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดปัญหา แต่สิ่งที่ประเมินก็คือไม่อยากให้พี่น้องประชาชนสับสน เพราะตอนนี้ประชาชนทะลักเข้ามาลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตจนถึงขณะนี้เนี่ยมี 20 กว่าล้านคนแล้ว แล้วก็มีความสนใจที่จะลงทะเบียนมากขึ้นกว่านี้อีกนะคะ และขณะเดียวกันก็ยังได้รับคำถามต่างๆผ่านสายด่วน 1111 ว่ามีปัญหาอะไรก็เลยเป็นธรรมดาที่เรากำลังจะทำเรื่องใหม่ ซึ่งพี่น้องประชาชนอาจจะยังมีความต้องการ แล้วก็ต้องการเกี่ยวกับเรื่องของความเข้าใจความชัดเจนมากขึ้น เพื่อให้การใช้งาน ดิจิทัลวอลเล็ต ได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลสำหรับกลุ่มร้านค้าเนื่องจากว่ากว่าที่เงินดิจิทัลวอลเล็ตจะออกมาใช้ได้ก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ และกลุ่มร้านค้าเนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 1 ตุลาคม ก็ยังมีเวลาเหลืออีก 1-2 เดือนก่อนที่จะเริ่มมีการประกาศใช้ดิจิทัลวอลเล็ต เพราะว่าอาจจะใช้ได้ในช่วงพฤศจิกายนหรือธันวาคมนั่นเองก็เลยขอเลื่อนการแถลงการออกไปก่อน เพราะว่าพี่น้องประชาชนก็จะได้ไม่สับสนเอาเรื่องคนลงทะเบียนให้จบๆแล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นเรื่องของร้านค้าทีเดียวนะคะ ซึ่งเขาเตรียมการพร้อมไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นที่เรากังวลว่าเมื่อเราได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตแล้วเนี่ยจะมีร้านค้าให้ใช้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลเนื่องจากว่าทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็มีการเดินเรื่องสอบถามตามหน่วยงานเอกชนต่างๆรวมถึงร้านค้า ขณะนี้ก็มีการเข้ามาแสดงตนเป็นร้านล้านลายแล้วนะคะ หลังจากที่เคลียร์ชัดเจน เดี๋ยวจะมีการออกมาบอกประเภทของร้านค้าว่าอยู่แบบไหนลำดับที่เท่าไหร่แล้วจะซื้ออะไรได้บ้าง เพื่อให้ร้านค้าสามารถเข้าใจแล้วก็ดำเนินการได้โดยพี่น้องประชาชนก็จะต้องเข้าใจด้วย เพราะว่าคนที่จะมาจ่ายและใช้โลโก้ตรงนี้ต้องเกิดความชัดเจน ก็จะขอเวลาอีกสักประมาณ 1 เดือน ถ้าลงทะเบียนบุคคลเรียบร้อย ก็จะพร้อมชี้แจงได้เลย และจะมีการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อทำให้เข้าใจเรื่องนี้ แล้วก็ทำความเข้าใจผ่านสื่อออนไลน์ สื่อทีวี สื่อหลักทั้งหมด ให้เกิดความชัดเจน ไม่สับสนนะคะ ซึ่งไม่ต้องกังวลเลย เนื่องจากว่ากระทรวงพาณิชย์มีความเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไปแล้วกลุ่มแรกหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าจะเช็คผลการลงทะเบียนว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านได้เมื่อไหร่ นั่นก็คือในวันที่ 22 กันยายนจะมีการออกมาประกาศถ้าหากว่าใครที่ผ่านเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็จะขึ้นสู่ขั้นตอนที่ 5 หมายความว่ายินดีด้วยได้รับเงินหมื่น แต่ถ้าหากว่าใครอยู่ที่ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ตรงนี้ก็หมายความว่าไม่ผ่าน แต่ก็จะมีการยื่นอุทธรณ์ได้ และนี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ